ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการ์ดจอของ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ จากที่เราเขาส่งการ์ดจอนะครับ เป็นการ์ดจอขุดเหมืองนะครับ เขาส่งมาให้เราทั้งหมด น่าจะหกตัวนะครับ เรา test ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ คือชิปเสียนะครับ อาการชิปเสียของเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสียแบบไหนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูแล้ว น่าสนใจมากครับ น่าสนใจมาก เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าอาการเสียของเขามันเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ <laughs> ไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำ ไม่คิดว่าจะมีคนทำแบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าการ์ดจอตัวนี้จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าการ์ดเจ้าเป็นเจ้าของคนเดียวกันก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ โอเค เราก็จะมาลื้อดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็นคลิปที่ไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมายนะครับ ว่าเป็นอาการชิปเสียเหมือนตัวแรกเปล่าครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยเราเช็คไปแล้วนะครับ เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกจิกนะครับ เป็นอาการชิปการ์ดจอเสียนะครับ พอเราเห็นแกะออกมาเราก็ตะลึงเล็กน้อยนะครับ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ <laughs> ก็หวังว่าตัวที่เหลือเขาก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกันเขาก็น่าจะทำอะไรที่คล้ายๆเหมือนกันทุกตัวนะครับ โอเค เราเช็คไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวคือชิปเสียนะครับ ก็หวังว่าตัวนี้ จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เรามาแกะดูก่อนพร้อมกันเลย <laughs> เป็นเหมือนกันจริงๆด้วยนะครับ นี่ไงเป็นอะไรที่ไม่ควรทำอย่างแรงนะครับ ไม่ควรทำเลย เห็นไหมครับ การเอาซิลิโคนมาลองตัวทองแดงนะครับ มันไม่สมควรทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวชิปเนี่ยมันระบายความร้อนไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โทโมแพดนะครับ พอดูจากตัวแรกไปนะครับ จากที่เราเช็คไปก็เป็นอาการชิปเสียนะครับ คือชิปของเขาไม่มีความร้อนอะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นอาการที่บอกเลยนะครับ ไม่น่าไม่น่าจะต้องทำแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เขามีประมาณ สองสาม ตัว มีหกตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกัน อ่า เห็นไหมครับ เป็นวิธีที่ไม่น่าทำนะครับ เพราะว่าไม่มีไม่สมควรที่จะเอาซิลิโคนหรือว่าโทโมแพดนะครับซิลิโคนแผ่นมาวางระหว่างตัวชิปจอกับตัวซิงค์นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ตัวชิปเนี่ยระบายความร้อนไม่ดีนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ บอกเลยนะครับ ไม่น่าทำอย่างแรงเลยนะครับผม ถ้าทำถ้าทำแบบนี้นะครับ เตรียมตัวชิปพังได้เลยนะครับ เพราะว่า <laughs> มันถ่ายเทความร้อนไม่ดีนะครับผม มันจะถ่ายเทความร้อนไม่ดี ปกติเขาออกแบบมาให้ตัวชิปกับตัวซิงค์เนี่ยถ่ายเทความร้อนได้เร็วๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้มันจะถ่ายเทความร้อนไม่ได้นะครับ พอถ่ายเทความร้อนไม่ได้ชิปมันก็จะเสียเร็วนั่นเอง เพราะว่าการถ่ายเทความร้อนไม่ดีนะครับ โอเค มาเจอตัวแรกไปเราก็เรียงงงๆนะแต่เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของคนเดียวกันเนี่ยเขาก็น่าจะทำเหมือนกันทุกตัวนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นการ์ดจอขุดเหมืองนะครับก็คือหวังดีนะครับหวังดีจะลอง thermal pad ให้มันระบายความร้อน ให้ดีขึ้นนะครับแต่ วิธีนี้มันไม่น่าทำนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า เขาออกแบบมาดีอยู่แล้วนะครับ thermal pad เอาไว้รองแค่ตรงเม็ดแรมก็พอนะครับไม่ต้องเอามารองที่ตัวชิป ดูซิว่าเหมือนกันไหมครับ อ่าตัวนี้ไม่เหมือนนะครับมีแค่สองตัวที่เขาทำนะครับ สองตัวในแต่ไม่รู้ตัวที่เหลือนี่ทำหรือเปล่านะครับอ่ะผมขอมาดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าของคนเดียวกัน เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับเราจะได้รู้เลยครับแต่ละตัวเขาเสียแบบไหน มาดูนะครับเขามีอีกสองตัวเราลื้อไปพร้อมๆกันเลย ตัวตัวนี้มีอะไรมาครับเนี่ย เขามีติดแบบนี้มาด้วยนะครับไม่รู้ติดมาทำไมก็ อ๋อใบพัดลมหักนะครับใบพัดลมหักเขาก็เลยติดมาด้วย โอเคนะครับก็เผื่อว่าจะซ่อมได้แล้วมั้ง โอเคก็ดูจากสภาพการ์ดจอก็น่าจะมีรอยทำมาพอสมควรนะครับเราก็รื้อไปพร้อมกันทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าน็อตมันเหมือนกันหมดนะครับไม่ต้องกลัวสลับนะครับ น็อตเขาเหมือนกันทุกตัว ก็เจอไปสองตัวนะครับที่เอาซิลิโคนแผ่นมาบังนะครับเราจะมาดูอีกทีอีกตัวที่เหลือนะครับว่าเขาทำเหมือนกันหรือเปล่า โอ้น็อตตามนะครับน็อตตาม แสดงว่าน็อตตัวเมียด้านด้านในไม่แน่นนะครับมันก็เลยทำให้หมุนตามกัน อ่ามาดูตัวนี้อ้าวไม่มีนะครับไม่มีแสดงว่าเขามีกันแค่สองตัวเนาะโอเคงั้นเราทำคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับเราจะได้อันนี้ค่อยมาสรุปซ่อมอีกทีหนึ่ง นี่ก็ไม่แกะแล้วนะครับ เพราะว่าขี้เกียจแกะละเพราะว่าแกะไปเจอแค่สองตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวๆแบบนั้นเนาะก็ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครที่จะลองซิลิโคนแบบนี้นะครับ เป็นวิธีที่เราไม่สมควรทำนะครับ เราต้องเอามันออกนะครับ ไม่เอาไม่เอามันมาลองบังอย่างนี้นะครับ คือตัว ตัวชิปกับตัวทองแดงเนี่ยครับเขาต้องถึงกันนะครับ ต้องถึงกันมันถึงจะถ่ายเทความร้อนดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาบังมันเนี่ย มันจะทำให้การถ่ายเทความร้อนไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ชิปเนี่ยเสียเร็วขึ้นนะครับ เสียเร็วขึ้นหรือว่าหมดอายุเร็วขึ้นนั่นเอง หรือว่าจะหมดอายุเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวชิปกับตัวซิงค์มันไม่ถึงกันนั่นเอง ก็คือเป็นวิธีที่ไม่ควรเอาซิลิโคนแผ่นหรือเทอร์โมแพดมาวางบนชิปจอนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นแนวทางในการลองซิลิโคนนะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่มีใครเอาซิลิโคนแผ่นมาลองแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่งั้นอายุของชิปของท่านก็อาจจะหมดเร็วขึ้นนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการเวลาเรารื้อซิลิโคนมาทำความสะอาดนะครับ ก็อย่ามีอะไรมาลองแถวตัวซิงก็พอนะครับ เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้มันต้องถึงกันเลยนะครับ ห้ามมีอะไรมากั้นขวางมัน โอเค ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ